ได้สวดมนต์ ไหว้พระ ถึงเวลาที่จะจิตตภาวนา เราก็จะต้องเจริญเอาอานาปานุสติ มากำหนดลมหายใจเข้า พุทเข้าก็ให้รู้เข้า กำหนดลมหายใจโท ออก ก็ให้รู้ออก เอาตัวรู้นี่แหละ อยู่กับพุทโธ จนกระทั่งตัวรู้มันตื่น มันแจ้งมันเบิกมันบาน ไปทั้งกายทั้งใจ เกิดปิติ แล้วก็เจริญบุญเจริญกุศล ไปกับพุทโธ จนกระทั่งที่กายจิตมันนิ่งมันใส ละความฟุ้งซ่านออกไปได้ ละความวอกแวกออกไปได้ วางทุกปัญหาเรื่องราวออกจากกายจากจิต ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน วิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ลูกหรือเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง ต้องวางออกไปในขณะนั้น เหลือแต่ความสงบกายสงบจิต พุทโธดูจิตดูกาย จนกายจิต มันแจ้งแล้วมันเข้าใจแล้ว มันถึงอากาลิโกแล้ว พร้อมที่จะน้อมเอา คำสอนของพระพุทธเจ้า มาพิจารณา อนิจจัง ทุกขังอนัตตา ใคร ติดขัดอยู่ข้อไหนก็เอาข้อนั้นมาพิจารณา เราข้องใจเรื่องรูปก็พิจารณาเรื่องรูป เรื่องเวทนาเรื่องสัญญาสังขารวิญญาณ เราก็พิจารณาเห็นดูว่าการเกิดดูซิมันเที่ยงไหม การแก่การเจ็บการตายดูซิมันเที่ยงไหม นี่แหละ เราก็พิจารณาจนกระทั่ง จิตมันยอมตื่นยอมแจ้งยอมเบิกบานยอมรับ ยอมละ ความฟุ้งซ่านละความวอกแวก นะ ไม่ติดใจในทุกข์ในสุข บุญบาป ปัญหาเรื่องราว เราเข้าใจแล้วเข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างนี้เป็นต้น เราก็พิจารณามุตติรูปมุตตินาม นามสมมุติ นะแม้แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณล้วนแต่ตั้งมาก็ดับไป แล้วเรียกว่ารูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ก็พิจารณาจนกระทั่งจิตมันยอมรับ นะ จนทั้งจิตกาย มันละความฟุ้งซ่านละความวอกแวก เข้าใจไปถึงไตรลักษณ์ ยอมรับแล้วมันก็จะสงบกายสงบจิต จิตมันก็จะภาวนาจิตตภาวนา ให้ เกิดฌานเกิดศีลเกิดบุญเกิดกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะ นี่แหละ เมื่อจิตมันไม่ติดใจอะไรแล้ว จิตมันไม่วอกแวกแล้วจิตมันไม่ฟุ้งซ่านแล้ว จิตมัน เข้าใจในการเกิดดับเกิดดับแล้ว มันก็จะได้ เจริญจิตตภาวนาให้เกิด ฌานเกิดศีลอันสูงสุด นะนี่แหละ ได้บรรลุเป็นอรหันต์มรรคผลนิพพานได้ยิ่งดี จะได้ไม่ต้องมาเกิด มาแก่มาเจ็บมาตายไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้วุ่นวายอีก พิจารณา จนกว่าเราจะ ยอมรับยอมแจ่มแจ้งให้มันเกิดอิ่มทิพย์ อิ่มบุญ จริงๆนี่ ตามรู้ตามดู จริงๆนี่แหละ พิจารณาจนกระทั่ง ตัวเรา ละอัตตาตัวตนไม่ยึดเขาไม่ยึดเรา นี่ เรียกว่าสำลอกอวิชชาออกจากกายจากจิต ไม่ให้อวิชชามาติดในกายในจิตจิตจะได้กายเราจะได้ไม่ไปยึดมั่นถือมั่น กับเรื่องโน้นเรื่องนี้จะได้ไม่ต้องไปยึดเขายึดเราให้วุ่นวายขึ้นมาอีก นี่แหละเขาเรียก ละอัตตาตัวตนนะ เป็นคนไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่มันต้องเห็นจิต เรียกว่าเห็นจิตในจิตเห็นกายในกายเห็นธรรมในธรรม เอาชนิดให้มันเห็นโยธัมมังปัจจติโสธัมมังปัจจติ จนกระทั่งมันเห็นเป็นบุคคลเห็น ธรรมมันเห็นตถาคตกันไปข้างหนึ่งเลย บุคคลเห็นตถาคตก็ย่อมเห็นพระองค์ท่าน นี่แหละ นิพพานังปรมังสุขขัง มันจะเห็นเลยว่าบุคคลใดถึงนิพพานมันจะถึงบรมสุขมันจะเป็นนิรันดร เป็นบุคคลสิ้นทุกข์ สิ้นกิเลสสิ้นตัณหาอุปาทานละสังโยชน์บรรลุเป็นอรหันต์มรรคผลนิพพานนั่นเอง นี่ ถ้าเราไปถึงสูงสุดแล้วมันไปสิ้นสุดอย่างนี้เลย ฉะนั้นแล้วพิจารณา เรื่องรูปให้มัน ครบถ้วน จิตมันจะได้ไม่ต้องไปยึด พิจารณาจนเห็นจริงๆว่า แม้แต่สุภกรรมฐานก็เอามาพิจารณาได้ ว่าเราต้องเกิดเราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตาย นะ พิจารณาฟันขนเล็บเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจโลมานะขาทันตาเกสา พิจารณาเรื่องฟันเรื่องขนเรื่องเล็บ เรื่องตับเรื่องไต นั่นแหละจนกระทั่งเห็นน้ำมุด น้ำหนองน้ำเลือด มันผุพองเปื่อยเน่าเป็นของปฏิกูลเปื่อยเน่า นะมันหลุดไปลุ่ยไป นี่แหละ จนกระทั่งมันเห็นความแก่ชรามรณะ นะจบไปสิ้นไปอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่า สุภกรรมฐาน นี่ สามารถเอามาเป็นองค์ประกอบได้ทั้งนั้น อยู่ที่ จริตใจของแต่ละคน ว่าเรามีจริตใจอยู่ข้อไหนก็พิจารณาข้อนั้น มันติดตรงไหนก็แก้มันตรงนั้น เรียกว่า แก้ที่ต้นของเหตุอย่าไปแก้ที่ปลายเหตุนี่ ฉะนั้นก็ต้องศึกษาเรื่องธรรมะศึกษาเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน ให้เยอะๆแน่นๆถ้าคนเข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันจบได้เลย ไม่ต้องไปนั่งเถียงกัน คนเราถ้ามันไม่รู้แจ้งในอนิจจังทุกขังอนัตตายังถืออัตตาตัวตนอยู่ งัดธรรมะมาคุยกันเดี๋ยวก็เถียงกันอีก นั่นแหละเอาความดีมาทำกันแล้วก็เถียงกันอีก นี่ มันจะไม่สามารถไปเป็นสามัคคีธรรม นะเพราะมันถืออัตตาตัวตนยึดมั่นถือมั่น พอทำความดีไปหน่อยหนึ่งเอ้า ขันติมันก็เป็นขันแตก นะกระบะมันก็แตก รักษาความดีเอาไว้ไม่ได้ ไม่สามารถจะสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ให้มันแน่นหนา ไม่สามารถเอา บุญเอากุศลมาดับทุกข์กิเลสตัณหาอุปาทานนี่สำคัญมากๆเลยการปฏิบัติธรรมะ มันก็จะต้องเข้าใจอย่างนี้มันถึงจะเป็นวิปัสสนา มันถึงจะเป็นกรรมฐานภาวนาสมาธิ นี่แหละเรียกว่าเจริญจิตตภาวนานั่นเอง นี่ คนเจริญจริงแล้วมันจะไม่ยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตนนี่ต่างหากล่ะ คำว่าวิปัสสนากรรมฐาน นี่ มันจะอยู่กับจิตอยู่กับกายอยู่อย่างด้วยความสงบสว่างไสว มันจะไม่ปล่อยให้ความทุกข์ความเศร้าความหมองมา ติดในกายในจิต เนี่ย เรียกว่าจิตมันยอมรับจิตมันยอมตัดยอมปลงยอมวาง แค่ทำในสมาธิไม่ได้ เราจะไปเอาอย่างไหนอีกไหนไม่มี มันจะเป็นวิปัสสนาไม่ได้มันจะเป็นกรรมฐานไม่ได้ คำว่ากรรมฐานจิตกายจะต้องสงบจริงๆนี่ จะต้องละความฟุ้งซ่าน ความวอกแวกให้ได้จริงๆนี่คำว่ากรรมฐาน คำว่าวิปัสสนา ก็จะต้องเอาตัวตัดตัวปลงตัววางมาตัดให้ได้ นะเช่นว่าฝึก ให้มันได้ขันติ เจอเรื่องเจอปัญหาเอาขันติมาช่วย นะคือความอดทน กับเรื่องที่มัน เป็นทุกข์หนักๆนี่ คนถ้ามันถึงข้อประพฤติปฏิบัติมันก็จะใช้ข้อขันติมาอดทน ไม่ใช่ขันติเป็นขันแตก อันนั้นไม่ถึง นี่การฝึกมันจะต้องเห็นข้อจริงๆเห็นเรื่องวิริยะเห็นเมตตาเห็นกรุณาเห็นมุทิตาเห็นอุเบกขา นี่แหละ เรียกว่าเข้าถึงพรหมวิหารธรรม พรหมวิหารสี่นี่ เรียกว่าเป็นคนมี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นผู้เข้าถึงพรหมวิหารสี่เนี่ย ถ้าการคนปฏิบัติถึงนี่มันเห็นข้อ ชัดเจนมากๆเลยเนี่ย ทุกข้อสามารถพิจารณาที่เราติดนะเราไปเอามาพิจารณา ไม่ใช่ว่าขันติมันไม่เกี่ยวข้องกับกรรมฐานไม่ใช่มันไม่เกี่ยวข้องกับวิปัสสนาเกี่ยวข้องเต็มๆเลย เรายังไม่ได้เข้าไปพิจารณาเรียนรู้ให้มันครบองค์ ศีลองค์สมาธิองค์ปัญญาเราไม่ได้พิจารณา ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาให้ถ่องแท้ ทุกเรื่องมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเกิดการแก่การเจ็บการตายนี่ แม้แต่ในสุภกรรมฐานนี่ มันก็จะต้องเห็นทุกอย่างเป็นปฏิกูลเปื่อยเน่าผุพองดับไปสิ้นไป เห็นชรามรณะจริงๆนี่ นะ ในของแต่ละข้อแต่ละข้อ ต้องพิจารณา เห็นธรรมในธรรมให้แน่นๆเห็นกายในกายให้แน่นๆเห็นจิตในจิต ต้องเหนือทุกข์ เหนือสุขเหนือเวทนา นี่ต่างหากล่ะการเพียรบารมี ต้องเรียกว่าต้องแรงกล้าจริงๆนะ จิตถ้าเราไม่เข้มแข็งไม่อดทนแล้วก็ ไม่มีใครข้าม ไปถึงกรรมฐานวิปัสสนาได้ พอปวดหน่อยก็เลิกแล้ว พอคันหน่อยก็เกาแล้ว นะ อันนี้ไปดูได้เลยไม่ต้องไปมองตรงไหน นี่แหละ ถ้าคนนั่งกรรมฐานวิปัสสนาจริงแล้วก็ปวดเป็นปวดเมื่อยเป็นเมื่อยตายเป็นตายเป็นไงเป็นกันตรงนี้ต่างหากล่ะ เหมือนพระพุทธเจ้า เรานั่งแล้วไม่บรรลุธรรมเราจะไม่ลุกขึ้นนี่โอ้โห เรา หลับตาแล้วไม่บรรลุธรรมเราจะไม่ลืมตาออกขึ้นนั่น พระองค์ท่านยังอดทนอยู่จนกระทั่ง อาเจียนมาเป็นเลือดถ่ายมาเป็นเลือด พุบลงไปกองกับพื้นนั่นเขาเรียกว่าทุกกิริยาบถทำทุกอย่างจริงๆนี่ มันก็ไม่ต่างอะไรว่าตายเป็นตายนั่นแหละ ฉะนั้นเราก็ต้องไปพิจารณาธรรมของเราดูซิ ว่ามันเห็นธรรมในธรรมจริงหรือเปล่าล่ะ มันเห็นกายในกายจริงหรือเปล่าล่ะ มัน พิจารณาให้ดูดีๆ นี่แหละ มันต้องเอาเข้าถึงโยธัมมังปัจจติโสธัมมังปัจจติ นะมันต้องเห็นธรรมเห็นตถาคต นะ บุคคลเห็นตถาคตย่อมเห็นพระองค์ท่าน นี่แหละถึงจะเห็นพระตรัสรู้ธรรม ไปเข้าไปถึงพระ เป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานเรียกว่าพระตรัสรู้ธรรม ใต้ต้นมหาโพธิ์นี่ ในของท้องเรื่อง การเจริญอานาปานุสติ ต้องพิจารณาให้ได้ดังนี้ ทุกครั้งเลย เรียกว่า ผู้เข้าใจเรื่องกรรมฐาน เข้าใจเรื่องวิปัสสนาภาวนาสมาธิ เรียกว่าจิตตภาวนานั่นเองนี่ ที่เรากำหนดคำว่าพุทโธ ก็คือพระพุทธเจ้า พุทโธ ก็คือผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน นะพุทโธคือพระตรัสรู้ธรรม นี่ เราต้องทำให้แจ้งได้ดังนี้ ให้ถึงอย่างนี้ นี่แหละ เรียกว่าจิตถึงจิตใจถึงใจกายถึงกาย นะมันรู้ให้มัน แจ้งจริงๆแล้วก็เริ่มประพฤติปฏิบัติตามรู้ตามดู ร้อนก็รู้หนาวก็รู้ปวดก็รู้เมื่อยก็รู้เหน็บก็รู้ชาก็รู้ง่วงเหงาหาวนอนรู้หมด ตามรู้ตามดูไป นี่ จิตกายไม่ได้อยู่กับความง่วง ไม่ได้อยู่กับความง่วงเหงาหาวนอน ไม่ได้อยู่กับความปวดความเมื่อยถ้าเราพิจารณาหนักๆโอ้โห มันหลุดมันลุ่ยออกจริงๆนะปวดมันก็จะหายเมื่อยมันก็จะหายเหน็บมันก็จะหายชามันก็จะหายความง่วงเหงาหาวนอนมันหายหมดถ้าเราปฏิบัติถึง นี่ คันยังไงมันก็จะไม่เกาแล้ว ปวดยังไงมันจะไม่ขยับแล้ว ถ้ามันถึงอ่ะ นี่แหละคำว่าวิปัสสนากรรมฐาน นะการเจริญอานาปานุสติที่ถึงแล้วเป็นเช่นนี้ ประพฤติกันไปปฏิบัติกันไป พระอาจารย์ก็จะหยุดเทศน์หยุดสอนไปสักครู่ใหญ่หนึ่ง ให้ทุกท่านได้ทบได้ทวน ได้ฝึกได้ผล ด้วยตัวเองอีกทีหนึ่ง ตั้งใจกันนะ ทีนี้เราก็มาทบทวนดูว่าขณะนี้ เรากำลังฝึกสมาธิใช่ไหม เรากำลังเข้าวิปัสสนากรรมฐาน ใช่ไหม เราจะอยู่กับความสงบสว่างไสวทั้งกายทั้งจิต จิตจะกายจะไม่ยอมไปทุกข์ไปเศร้าไปหมอง เนี่ยมาทวนดูสิ จิตมันติดตรงไหน ตัดตรงนั้นปลงตรงนั้น วางตรงนั้น ถ้าจิตมัน ติด เราก็ต้องยอมตัดยอมปลงยอมวางจิตมันก็จะไม่ติด ฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้อง ถ้าจิตมันไม่ไปยึดสักอย่างแล้ว โอ้โห ไม่เดือดร้อน ฝนตกก็ไม่เดือดร้อน ฟ้าร้องก็ไม่เดือดร้อน นั่น เพราะอะไรตัดได้ ปลงได้ วางได้ โอ้โห นี่จิตถึงสมาธิแล้ว ขนาดฟ้าร้องยังไม่สะเทือนในจิตเลย นี่การฝึกสมาธิมันต้องได้อย่างนี้นะ แม้แต่ฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไม่ได้แอมในใจเราเลยบอกมัน นี่ต่างหากล่ะ การฝึกสมาธิ เราต้องทวนให้ได้ คนถึงแล้วนี่มันสบายจริงๆนะ อย่างที่หลวงปู่ปฏิบัตินั่นมันจะปวดจะเมื่อยมันจะเป็นจะตาย ท่านตายเป็นตายปวดเป็นปวดเมื่อยเป็นเมื่อยเป็นไงเป็นกัน ท่านยืนหยัดอยู่กับบุญกับกุศลอยู่กับความสงบกายสงบจิต จิตไม่ไปติดอยู่กับความปวดความเมื่อย ความปวดก็ทำอะไรท่านไม่ได้ เราก็เหมือนกัน ต่อให้ฟ้าแลบฟ้าร้องยังไง บอกมันไม่ได้แอมในจิตในกายเราหรอก บอกมันอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละ จิตก็ยังสงบต่อไป กายก็ยังสงบต่อไปอย่างนี้ นี่เรียกว่าพูดถึงวิปัสสนา พูดถึงกรรมฐานนะ มันสามารถภาวนาสมาธิอยู่ท่ามกลางฝนตกฟ้าร้อง โอ้ เห็นไหมเนี่ยอยู่ท่ามกลางของความปวดความเมื่อยง่วงเหงาหาวนอน ไม่ได้แอมจิตมัน ไม่ได้แอมกายมัน นี่แหละ เรียกว่าพูดถึงไตรลักษณ์ ผู้ข้ามอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านฝึกได้อย่างนี้ ปฏิบัติได้อย่างนี้ เมื่อเราฝึกพิจารณามาถึงจุดแล้ว ก่อนเราจะออกจากสมาธิ ก่อนเราจะเลิก เราก็จะต้องมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนากันเสียก่อน ว่าบัดนี้ข้าพเจ้าขอถอนสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิ อยู่ในณขณะนี้เพื่อจะไปทำกิจขันธ์ทั้งห้าในการต่อไป แล้วเราก็เอาแรงบันดาลกายบันดาลใจ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาองค์พระพุทธศาสนามาเป็นแรงบันดาลใจ เป็นพร เป็นศีล เป็นสิริมงคล ใส่กายใส่จิตให้มันอิ่มทิพย์อิ่มบุญกันไปข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็แผ่เมตตาอุทิศกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ ไหว้พระ จิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญบารมีทั้งหมดทั้งปวง ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าช่วยแผ่บุญแผ่กุศลส่วนที่เหลือของข้าพเจ้า ไปถึงคุณบิดรมารดา คุณครูบาและอาจารย์ ตลอดจนถึงญาติพ่อแม่พี่น้อง มิตรสหายคนเคยร่วมรักเกลียดชัง ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้เอ่ยนามก็ดี ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ที่รู้เท่าถึงการก็ดี ไม่รู้เท่าถึงการก็ดี ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้า ให้ทั่วถ้วนทุกตัวสัตว์เทอญ แผ่ออกไปให้จับจิตจับใจ ให้มันอิ่มทิพย์อิ่มบุญจริงๆ นี่แหละ สมกับที่เราได้เป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน ได้จิตตภาวนาเจริญรอยตามองค์พระพุทธศาสนา เป็นเข้าถึงอกาลิโก เรียกว่าให้ถึงมรรคผลนิพพานนั่นเอง สุดท้ายนี้ พระอาจารย์ก็ขออวยพรให้แก่ทุกรูปทุกนาม ทุกพระญาณบารมี จงมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมพรดังปรารถนา นิพพานะปัจจโยโหตุ สุขัง พลังเทอญ ทีนี้เราก็จะ